Play Off สัปดาห์นี้ผมอยู่ที่ Riverdale Golf Club นะครับ จะบอกว่าวันนี้ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจวงการกอล์ฟมาก เพราะว่าปัจจุบันนี้สังคมกอล์ฟไทยกำลังเติบโตอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงโควิดผ่านไปนะครับ กลุ่มประชากรกอล์ฟกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเยาวชนนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดกับผู้จัดท่านหนึ่งนะครับที่จัดโครงการกอล์ฟเยาวชนมานานมากแล้วก็คือนี่ครับคุณดาว์ปกรณ์ รัตนสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรเท่ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เบ
ได้ครับ
แบบพี่น้องกัน
ได้ฮะคุ้นเคยกันอยู่บ้าง
อ่ะ <laughs> อยู่บ้างก็คุ้นเคยดี
คุ้นเคยกันอยู่บ้างอยู่อย่างดี
ครับโอเค สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นนิดนึง
จะบอกว่าพี่เบครับ ผมมีโอกาสได้ทำกอล์ฟเยาวชนมา เรียกว่าร่วมงานกับกอล์ฟเยาวชนมาบ้าง แล้วก็ตัวเองก็ผ่านระดับเยาวชนมาสมัยที่ตัวเองยังเล่นอยู่
ครับ
เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงณปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะ แต่วันเนี้ยเรารู้จักกันในฐานะอย่างอื่นมาก่อนก่อนที่จะรู้จักในฐานะผู้จัด
ใช่ใช่
ตอนนี้ทุกวันนี้พี่เป็นผู้จัดที่มีประสบการณ์สูงคนหนึ่งในประเทศไทยเลย ที่เป็นเรียกว่ากอล์ฟเยาวชนแล้วกันเนาะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ฮะจะว่าอย่างนั้นก็ได้ก็
จริง ๆ มันเป็นอย่างนั้นแหละพี่ <laughs> ผมบอกเลยมันเป็นอย่างนั้นเลย
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติครับ
ครับ อยากถามอย่างหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วการจัดกอล์ฟเยาวชนน่ะถ้าเกิดเทียบกับไปย้อนกลับไปสมัยผมนะ พ่อแม่เมียที่พาผมไปแข
อืม่
งเสาร์อาทิตย์
อืม
จบ แล้วก็ยังไงก็เก็บคะแนนนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ผมไม่เคยมองนะวันนั้นผมไม่เคยมองในฐานะผู้จัดเลย
อืม
ว่ามันมีความยากลำบากยังไงในการจัดกอล์ฟเยาวชนต่อเนื่องมาปีนี้ปีที่6แล้ว
ปีที่6แล้วครับ6ปีละ
เป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยการจัดกอล์ฟเยาวชน
เอาตั้งแต่ช่วงเริ่มแล้วกันนะครับช่วงเริ่มเนี่ยเราได้เข้ามามีส่วนร่วมกับ
ครับ
กอล์ฟเยาวชน ผมได้เริ่มทำกับโปรวาว
อืม
พรพงษ์เพชรลำครับพี่ชายของโปรแหวนนะซึ่งตอนนั้นโปรแหวนก็อยู่ใน
ครับ
LPGA มาได้ประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ทีนี้เรามานั่งคิดกัน2คนถ้าเกิดโปรแหวนเนี่ย retire ไปเนี่ยเราจะมีดาวรุ่งอะไรขึ้นมาอีกได้บ้างไหม
อืม
ก็เลยมานึกถึงว่าเราควรจะต้องลงมา ทำอะไรกับตรงนี้แล้วแหละเนื่องจากส่วนตัวผมเป็นคนรักกีฬามากอะครับก็เลย
ครับ
ในเมื่อมัน ยากมากนะเราเล่นกอล์ฟกันมา20กว่าปีได้ 20กว่าปีเนี่ยไม่เห็นคนไทยขึ้นไปในระดับโลก
อืม อืม
ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเริ่มจัดกันขึ้นมาจนปีนี้เป็นปีที่6แล้วนะฮะที่จัดกันขึ้นมา
อืม
ก็ผลตอบรับก็ดีมากนะครับผมเห็นเลยว่าตั้งแต่สมัยก่อนที่เรา สมัยก่อนเราจะมีกรมพละเนาะที่สว่างรีสอร์ท
อืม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 ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีของป้าอ้อยที่กำเนิดขึ้นมา
ครับ
ของชู
ครับ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเล่นแค่กรมพละมีโอกาสได้เล่นบ้างในนามโรงเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็ของป้าอ้อยเนี่ยไม่ได้เล่นเลยเนื่องจากที่บ้านเนี่ยตอนนั้นไม่มีทุนพูดเลย เราไม่มีทุนที่จะไปเล่นแบบนั้น ก็เลยขาดโอกาสต่อเนื่องไปแต่ทุกวันนี้มันมีเรื่องของ ทัวร์หลายๆทัวร์ที่ขึ้นมาให้โอกาสน้องๆฮะ
ครับ
ให้โอกาสน้องๆได้มากมายได้เลือกไม่ว่าจะเป็นทางภูมิภาคหรือว่าในส่วนของภาคกลางเอง ทุกที่มีหมดทำให้เขาได้มีโอกาสเลยทำให้เห็นนักกีฬาที่เพิ่มขึ้นมาก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อเนี่ยแหละ น่าจะเป็นทางที่ถูกที่เราควรจะต้องสนับสนุน
อืมจริงเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้ผม มีนักกอล์ฟเยาวชนหลายคนที่คลุกคลีอยู่ด้วย ตารางแน่นทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ใช่
ไม่ว่าทัวร์ใดก็ทัวร์หนึ่งเดี๋ยวว่าเขามีโหตารางแน่นมากผมนึกถึงผู้ปกครองสมัยก่อนว่าถ้าเกิดสมมติตารางแน่นขนาดนี้ผู้ปกครองเหมือนทำงาน7วัน ลูกเขามีแข่งทุกๆครั้งทุกๆวันเลย
ครับ
ถ้าพูดถึงตรงจุดนี้แล้วอ่ะพี่เบย์ทำมาขนาดนี้ พบเจอความคาดหวังที่รู้สึกว่า มันคือความคาดหวังของผู้ปกครองที่อ่ะเหมือนยกตัวอย่างโปรแหวนขึ้นมาแต่โปรแหวนเขาเก่งเขาไปด้วยตัวของเขาเองเรื่อยๆแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของ
อืม อืมอืมอืม
scholarship support ในมหาลัยต่างๆทั่วโลกไปหมดแน่นอนว่าต้องคิดย้อนบันไดกลับมาถึงจุดเริ่มต้นในประเทศเราคือผู้จัดกอล์ฟตรงนี้แหละ
อืม
ความคาดหวังผู้ปกครองพี่เบ เจออะไรมาบ้างพอเล่าให้ฟังนิดนึง
ความคาดหวังของผู้ปกครองเนี่ยจริงๆง่ายนิดเดียวครับ <coughs> ในประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลายๆมหาลัยในประเทศเองก่อนนะอย่างม.กรุงเทพผมยกตัวอย่าง
อืม อืม ครับ
ม.กรุงเทพสมัยก่อนเนี่ยนักกีฬาที่เป็นทีมชาติจะอยู่เยอะ
อืม
แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมีสถาบันเนี่ยเป็นสถาบันที่ให้ความสำคัญณเวลานั้นแล้วกัน
ครับ
นั่นก็เป็นหนึ่งที่ผู้ปกครองเข้ามาเนี่ยอยากให้ลูกได้ มีทุน
อืมอืม
ที่จะได้เรียนฟรีเนื่องจากลดค่าใช้จ่ายจะได้เอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปผลักดันลูกหลานตัวเองในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นเนาะ
ครับ
ส่วนที่2ก็คือความเป็นเลิศแน่นอนโอ้โหถ้าเกิดมันมีคนไทยขึ้นไปถึงระดับนั้นนะลูกฉันก็ต้องทำได้
อืม
เนี่ยเป็นความคาดหวังเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพของสนามเอง รูปแบบการจัดเองการอำนวยความสะดวกผู้ปกครองนอกจากที่เขาจะขับรถมาหาเรา ใช้ระยะเวลานานแล้วเนี่ย
อืม
เขามีความสะดวกสบายจัดการง่ายขึ้นไหมเพื่อที่เขาจะได้มีเวลาพักผ่อนในตัวเขาเองเนี่ย
อืม
ก็เป็น2จุดหลักๆนะฮะณตอนนี้ที่เราเห็นอยู่แล้วเราก็พยายามพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
อืม แต่พอจุดนี้มันเกิดขึ้นนะเมื่อมันทำให้ผมนึกย้อนไปอีกแล้วเพราะเมื่อก่อนจะมีความคาดหวังผู้ปกครองตรงเนี้ยทำให้เด็กมีการเรียกว่า pressure ทุกครั้งในการเล่นแต่ละช็อตซึ่งจริงๆมันส่งผลผมมองว่าส่งผลแต่ว่าจะมีเด็กอีกกลุ่มนี้ที่เขาสามารถแยกได้
ใช่ ครับ
ก็คืออยู่ในโซนของเขาจนจบแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ผู้ปกครองทีหลังแต่บางคนก็คือตีไปหันหน้ามองผู้ปกครองไปตีไม่ดีทีหันหน้าเอาอีก
ครับ
อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ตรงจุดนี้ครับพี่เบย์อยากทำยังไงให้มัน เรียกว่าผมไม่อยากใช้ว่า educate เนาะแต่ว่าการชี้แนะและกันเป็นภาพรวมๆก่อนว่ามันควรจะเป็นยังไงมากกว่าในจุดนี้
ครับ ครับครับ ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ผิดนะครับที่ผู้ปกครองจะมีความคาดหวังเพราะว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยมันคือการลงทุนประเภทหนึ่ง
ครับ อืม
ลงไปเหมือนกันก็ในมุมผู้ปกครองเนี่ยผมเข้าใจได้นะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย กีฬาทุกประเภทเนี่ย mindset stress free
อืม
หรือว่าระบบของจิตวิทยาต่างๆเนี่ยอารมณ์เนี่ยสำคัญมาก เด็กเด็กของประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่เหมือนของ <coughs> เด็กของประเทศอื่น
ครับ
behavior ไม่เหมือนกัน characteristic ไม่เหมือนกัน ego ไม่เท่ากัน
อืม อืม
เราอยู่กันเป็นระบบครอบครัวกันมาเนี่ยมันเลยทำให้มันมีการเชื่อมโยงกันบ่อยครั้งจนทำให้บางครั้ง stress ตรงนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ลืมเนี่ยส่งผลมาถึงลูกหลานซึ่งจริงๆเราก็พบเจอสิ่งเหล่านี้บ้างเหมือนกันทีนี้ทาง
อืม
ทัวร์กอล์ฟเยาวชนของเราเนี่ยทำยังไงฮะ เรา แยกกิจกรรมออกเป็นหลาย ๆ ส่วนนะฮะเรามีเรื่อง
อืม
media การตีแผ่ เอาเงี้ยบางคนน่ะคาดหวังลูกอยากให้เป็นโปรมากเลย แต่พอเล่นไปถึงอายุสัก 15 stress มันเยอะมากลูกหลานเขาแบบไม่ไหวอะ
หายหมดเลยนะ
แล้วเขาก็เลิกไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็มานั่งโอ้โห
เสียดาย
3-4 ล้านของผู้ปกครองฮะ
อืม
สลายหายไปเลยโดยมันจับอะไรไม่ได้เลย หรือ
อืม
เราก็เลยคิดสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะตีแผ่เรื่องอุตสาหกรรมกอล์ฟให้มากขึ้น
อืม
ให้รู้ว่ากอล์ฟเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถให้อะไรมากกว่าการตี เช่น เราใส่กิจกรรมที่เป็นกิจกรรม wrap up ชื่อว่า Gen Snap เนี่ยเข้าไป
ครับ
wrap up ในทุก ทุกทัวร์นาเมนต์ทุกแมตช์ที่มีให้เด็กได้มีกิจกรรมร่วมมีหนึ่งเรื่องการพูด 2คือเรื่องการเตรียมตัว3คือการอยู่กับเพื่อน
อืม
คือคนเราเนี่ยผมเห็นโปรกอล์ฟหลายๆคนพี่เท่น่าจะทราบว่า อยู่ในสนามเขาก็เป็นแบบหนึ่งออกไปข้างนอกเขาก็คือมนุษย์ปกติครับเขามี
อืม อืม
สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ interest อยู่อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเดวิดดูวัลเนี่ยต้องไปตกปลากับไทเกอร์วูดอะ
ครับ อืม
สมัยนั้นเขาก็รู้กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่กอล์ฟตลอดเวลาหรอกครับทุกท่าน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรากิจกรรมพวกนี้เนี่ยเอาเด็กเข้ามามีส่วนร่วม คุณพ่อคุณแม่ก็จะ appreciate ว่าลูกเขาเนี่ยนอกจากตีกอล์ฟเนี่ย พูดได้มากขึ้น แสดงออกได้มากขึ้น
อืมอืม
มี soft skill หรือว่าสิ่งที่จะไป ต่อสู้กับโลกภายนอกเนี่ยคุณสมบัติอะไรพวกนี้ มากขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็พาผู้ปกครองเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
ดีมากนะนี่เหมือนกับคล้ายๆละลายพฤติกรรมเหรอคล้ายๆตรงนั้นผมมองว่ามันดีตรงที่หนึ่งเราเห็นแล้วว่านักกอล์ฟไทยที่ประสบความสำเร็จณเวลานี้
ละลายพฤติกรรมส่วนหนึ่ง ครับ
มีน้อยคนเหลือเกินที่สามารถแบบพอต้อง interview กับกล้องหลัง post round interview หรืออะไรก็ตามที่มีคนมาคุยด้วย พูดไม่ได้พูดไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากถ่ายทอดไปหรือว่าไม่มีวิธีการพูดเพราะว่าไม่คุ้นเคยกับตรงจุดนี้การที่ทำให้เด็ก เรียกว่าไงเรียนรู้ตรงจุดนี้ตั้งแต่เด็กอะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันเตรียมพร้อมไปที่จุดนั้นด้วย
ครับ ครับ
ดึงผู้ปกครองเข้ามาทำให้ผู้ปกครองรู้จักมากขึ้นรู้จักการว่าเด็กมาเล่นกอล์ฟนอกจากการคาดหวังว่าการลงทุนอะไรอย่างหนึ่งของเขาแล้วเนี่ย ทำอะไรได้อีกนอกจากการตีกอล์ฟด้วย
อืม ใช่
กลายเป็นกิจกรรมครอบครัวแล้ว
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งได้ด้วยอีกอย่างมันเป็นการตีแผ่ด้วยว่าลูกเขาทำอะไรได้อีกเยอะ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะสบายใจขึ้น
อืม
สเตรสก็ลดลง
อืม
เด็กก็รู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ใกล้ชิดเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ครับ
พูดออกมา จะเป็นความหวังดีได้มากขึ้นมากกว่าการตำหนิติเตียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม เรื่องที่ดีมากเลยพอพูดถึงจุดนี้ปั๊บผมขออนุญาตโยงเข้า The Gents เลย
ครับ
The Gents หรือว่า Gen Z นะ
The Gents
ทำไม Z ถึงตัวใหญ่อะ
The Gents ครับ จริงๆจริงๆต้องเล่าก่อนว่ามันเริ่มมาจาก GENS Generation ครับคือมันเกิดจากการที่เราคิดว่าเราเป็นกลุ่มคนที่มีหลายกลุ่มอายุมากเลยเนี่ย ตั้งแต่ทางดร.ปรินเองซึ่งเป็น1
ครับ
generation
อืม
พี่เท่1 generation ผม1 generation น้องๆโปรหลายๆคน1
ครับ อืม
generation
ครับ
แล้วก็เด็กๆที่เป็น generation ที่เล่นในแต่ละไฟล์ต่างๆเราจะทำยังไงให้ generations เหล่านี้ สร้างอุตสาหกรรมกอล์ฟประเทศไทย ให้ขึ้นไปทัดเทียมกับโลกได้มากขึ้น
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการบอกว่าเป็นการรวมกลุ่มของคนไทยจริงๆในทุก generations แต่ทำไมมันถึงเป็นตัว Z ให้รู้ว่ามันสร้างมาในยุคของ Gen Z และจะปลูกฝังรากฐานตั้งแต่ Gen Z เป็นต้นไปครับ
ที่ฟังแล้วขนลุกเลย จริงเพราะว่าจริงแล้วต้องบอกว่าผมกับพี่เบย์แล้วก็ทางดรปินเองมีมุมมองที่เหมือนกันในการที่ต้องการทำให้อุตสาหกรรมกอล์ฟประเทศไทยเราขยายเติบโตมากขึ้นไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง
ครับ
ประชากรกอล์ฟคือส่วนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่เบย์ทำเต็มๆเลยคือกำลัง grooming ประชากรกอล์ฟขึ้นมาจากระดับเยาวชน
ครับ ครับ
The Gents โครงการของปีนี้พี่เบย์และแน่นอนว่าเมื่อก่อนเราทำผลงานทั้งปีเพื่อต้องการที่จะไปสักที่หนึ่งในโลกในการที่ทัวร์นี้ส่งไปนู่นนี่นั่นหรือว่ามีการติดต่อกันไว้อะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นนะมุมมองของผมก็คือสมัยผม
อืม อืมอืม
พี่พรม อาร์มกีรเดชเนี่ยสองคนเนี้ยก็คือจะหน้าเดิมอย่างเงี้ยไปทุกอันทุกอันเพราะว่า <laughs> ก็สองนี้เขาเก่งที่สุดในเจนของเขาจริงๆ
อืม อืม ในช่วงนั้นจริงๆใช่อันนี้ยอมรับเลยครับ
ใช่แต่ ทีนี้คือตอนนี้ณปัจจุบันนี้ผมมองว่าตลาดมันหลากหลายมาก
ครับ
ของ The Gents เป็นยังไงบ้างครับในการที่ส่งเด็กไปข้างนอก
ของเราเนี่ยจริงๆ เราเป็นระบบ point ranking กันนะครับซึ่งมีทั้งหมด8
อืม
ทัวร์นาเมนต์ต่อ1ซีซั่นนะฮะ
อืม
เรามี partner เป็นทาง Yonex ที่ญี่ปุ่นด้วยซึ่งจะคัดเหมือน
ครับ
mid term พี่เท่ จบไป4แมตช์ปุ๊บมี mid term ส่งไปก่อน
<laughs>
พอปลายปีอย่างปีนี้ก็มีของ EFG ก็คือที่สนามลากูน่าที่สิงคโปร์ครับ
ครับ
ก็เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆเพราะอย่างไปญี่ปุ่นเนี่ยพี่จะรู้ว่ามันต้องลากรถเองไปต่างประเทศเนี่ยลากรถเองหมด
อืม แล้วเขาเจอแต่ละที่ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนเลย
อืมอืม
แล้วทุกคนแบบอย่างญี่ปุ่นตีกอล์ฟไวมากอ่ะ แบบทุกคนตีไวเล่นไวหมดเพราะฉะนั้น tempo ทุกอย่างมันก็เปลี่ยน
อืม
เหมือนกับที่เราไปเห็น pro tour ที่จากคนไทยเนี่ยไปเล่นในสถานที่ต่างๆก็ต้องปรับตัวตาม condition อะไรต่างๆนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราส่งเสริมแล้วก็คาดหวังไว้ว่าถ้ามีผู้สนับสนุนใจดีนะฮะเข้ามาเนี่ยเราก็จะส่งเด็กๆออกไป
อืม
ในหลายๆที่มากขึ้นที่สำคัญ
อืม
มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของเด็กๆครับธงชาติไทยมันไปทุกที่
อืม อืมอืมนี่สำคัญมากเพราะจริงๆคำถามนี้ผมอยากจะถามเป็นคำถามสุดท้ายปิดเลยว่า
ครับ
ในฐานะผู้จัดที่จัดมานานขนาดนี้แล้วเนี่ยมีตรงจุดไหนอีกไหมที่สามารถทำให้เด็ก ใช้เวลาสั้นกว่าเดิมในการพัฒนาตัวเองไปอยู่อีกจุดหนึ่งให้ได้
อืม
เมื่อก่อนเราใช้เวลา3ปี4ปีในการที่โอ้กว่าได้
อืม
scholarship ม.ปลายต้องทำงี้กว่าได้
อืม
scholarship มหาลัยต้องเนี่ยม.ปลาย3ปีทำให้ดี
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ละ
ครับ
มหาลัยหลายมหาลัยเขามาช้อปปิ้งตั้งแต่แบบ
อืม
14 15 มาจองตัวทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
มาอยู่ในทัวร์เนี่ยดูในทัวร์ของเด็กเยาวชนนี่แหละว่าของใครบ้าง
ครับครับ ครับ
เนี่ยผมเลยอยากมองว่าประเด็นเนี่ยแหละที่มีตรงไหนอีกบ้างที่สามารถช่วยได้
ครับ
ในสังคมบ้านเรา
ก็ชี้แจงคุณพ่อคุณแม่เลยว่าเดี๋ยวนี้คือต้องตอบว่า โควิด -19 pandemic เนี่ยหรือว่าการแพร่กระจายของโควิดเนี่ยมันทำให้การช้อปปิ้งของตัว
อืม
scouter หรือว่าตัวของโค้ชเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
หลายๆคนที่ผ่านโครงการของเราไปโดยผ่านทัวร์นาเมนต์ของเราที่จัดเป็น World Amateur Golf Ranking กันนะครับก็คือ3วัน ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ทำให้เขาได้มีข้อมูลเป็นโปรไฟล์อยู่ใน Golf Stat ได้
อืม
อยู่ใน World Ranking ได้ทำให้
มีตัวตนอยู่ในตารางนั้นอืม
พวก มีตัวตนอ่ะใช่จะทำให้โค้ชเขาดูง่าย เพราะนั้นเขาก็แค่ ทำ aptitude test
อืม
ทำ interview ขอดูสวิงแค่นั้นลูกของท่านก็บุตรหลานของท่านก็จะได้ศึกษาในที่ สหรัฐอเมริกาหรือที่ต่างๆได้ง่ายขึ้น อันนี้คือเร็วขึ้นนะในส่วนของผู้ปกครองในส่วนของเด็กทำยังไงให้เก่งขึ้นกอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องซ้อมพี่เท่ทราบอยู่แล้ว
อืม
ซ้อมจนอยู่ใน DNA
อืม
ทำต่อไปครับ แล้วก็ เวลาเข้าไปเล่นในสนามก็ game plan แหละครับ ก็คงเป็นสิ่งที่ผมแนะนำได้ ผมไม่ใช่โปรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งนี้น่าจะเป็นในสิ่งที่โปรหลาย ๆ ท่านก็ได้พูดมา
อืม
ก็คือแยกเป็น 2 ประเด็นดังนี้แล้วกัน เป้าหมายของคุณก็จะเร็วขึ้นชัดเจนขึ้นที่สำคัญครับ อย่าหยุดทำมันฮะเหมือนอย่างผมก็ ในฐานะผู้จัด ถ้าเกิดพวกคุณไม่หยุดซ้อม ผมก็ไม่หยุดจัด